ง่ายๆครับอย่างเรื่อง สิบเอ็ด ประตู จริงๆที่ผมศึกษามาคือบอกว่า สิ่งที่คนร้อยเอ็ดยอมรับได้ง่ายๆคือบอกว่าตอนที่คุณจารุบุตรเรืองสุวรรณเนี่ยตั้งบอกว่าเนี่ย เลขอักษรธรรมหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยสามารถอ่านได้ว่าสิบเอ็ดอันนี้จริงๆครับอันนี้ไม่มีใครเถียงนะครับแล้วก็เลยมองว่าคนภาคกลางเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็เห็นว่า เลขหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยจากจากสิบเอ็ดกลายเป็นร้อยเอ็ดนะครับคือเป็นความผิดพลาดฉะนั้นเนี่ยผนวกกับที่ว่าประตูเมืองเนี่ยมีสิบเอ็ดประตูพอมองเห็นได้นะครับเป็นตามความรับรู้ของคนในช่วงประมาณ สองพันห้าร้อย เศษๆเนี่ยนะครับก็คือเลยนำเอาความผนวก นำเอาสองเรื่องเนี่ยมาผนวกกันทำให้เกิดการยอมรับได้ง่ายฉะนั้นเนี่ยจริงๆผมเลยมองว่าจริงๆก็อธิบายไปนะครับว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยคนเขารับรู้กันยังไงมากกว่านะครับแล้วคือปัจจุบันเราจะจะไม่ต้องไปแตะเรื่องคำขวัญเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าถามผมผมว่ามันก็จะอีกยาวนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าจริงๆเราน่าจะมองว่าการรับรู้ของคนในแต่ละช่วงเวลาว่าเขารับรู้เกี่ยวกับเมืองร้อยเอ็ดตรงนี้ยังไงมากกว่าที่จะไปนั่งเถียงกันว่าตำนานจริงไม่จริงว่าถามผมนะครับให้ไปเช็คตำนานตำนานขุนบรมก็พูดอยู่แค่บรรทัดสองบรรทัดก็ไม่ได้อะไรอุรังคธาตุเองก็เป็นแค่ตำนานพูดถึงอ่ะพูดไปสุดท้ายถามว่าทำไมเทียบศักราชเทียบพศตามนั้นจริงๆพศแปดพศเท่าไหร่ ไม่เป็นก่อนประวัติศาสตร์หรอครับ มันก็ทวารวดียังไม่มีเลยฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาหรือแม้แต่ ไอ้ตัวเรื่องสิบเอ็ดประตูเนี่ยผมไม่ค่อยเอ่อมีปัญหาเท่าไหร่แต่ผมส่วนตัวถ้าผมส่วนตัวผมเองนะฮะถามว่าปัญหาที่ตามมาจากเรื่องสิบเอ็ดประตูคือเรื่องสิบเอ็ดหัวเมืองบริวาร ที่เราใช้ในงานต่างๆที่เราใช้กระบวนแห่ต่างๆนะครับเพราะว่าจริงๆอย่างของพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีศูนย์ข้อมูลนะครับก็จะมีเด็กหรือว่าโรงเรียนต่างๆเนี่ยมาหาข้อมูลมากๆคำถามหนึ่งที่ถูกถามบ่อยก็คือว่าขอประวัติสิบเอ็ดหัวเมืองซึ่งผมก็ตอบว่าผมก็ไม่สามารถจะให้ได้เพราะจริงๆเนี่ยมัน มันไม่มีแล้วก็คือถ้าถามลองดูความเป็นความเป็นไปความเป็นมาของไอ้เรื่องสิบเอ็ดหัวเมืองบริวารเนี่ย ก็ก็พูดกันตามตรงนะครับก็คือก็ยกเมฆทีเดียวหนักกว่าเรื่องสิบเอ็ดประตูอีกนะครับเพราะสิบเอ็ดประตูเนี่ยคือยังพอเห็นว่าที่มาที่ไปมันคือจากเรื่องหนึ่งศูนย์หนึ่งในอักษรธรรมนะครับฉะนั้นเนี่ยอีกอันนึงคือบอกว่าน่าจะ เอ่อการ ทำครั้งนี้ผมมองว่าน่าจะทำเป็นเป็นชุดความรู้ซะนะครับว่าเผยแพร่เอกสารชุดหนึ่งให้กับโรงเรียนต่างๆหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาของคนร้อยเอ็ดเนี่ยเรามีการรับรู้อะไรยังไงบ้างนะครับว่ามัน เป็นในหัวข้อนี่แหละครับเรื่องจะร้อยเอ็ดประตูสิบเอ็ดประตูเลย